เมืองบางละมุงเนี่ยเป็นความภูมิใจของคนชลบุรี เป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาที่มีเรือสำเภาจีนหรือเรือที่ค้าขายเดินทางผ่านไปผ่านมาระหว่าง ทางภาคตะวันออกไปที่ภาคกลาง ก็จะเห็นเรือจอดอยู่เต็มเลย ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาที่ท่าเรือพอดีครับ ก็มาเจอเรือหมึกนะครับ เป็นน้ำขึ้นตอนเช้า
เดี๋ยว ไก่กิโล 5 โลอันนึง9 โล 5 โล
ผมเพิ่งมาขึ้นตอนเช้าเนี่ยครับพี่ แล้วไปทีนึงไป เย็น แล้วก็ออกมาตอนเข้ามาตอนน้ำขึ้น
เปิดตู้ดูได้พี่มีของหลายอย่าง
เมื่อวานเจอคุณป้าที่ขายเขาบอกด้วยว่าคนบางละมุงกินแต่ของบางละมุงเท่านั้นถึงจะเป็นของดี คุณป้าที่อยู่ตรงวัดโบสถ์นะฮะ
อ๋อใช่ใช่
แกคุณลุง
10เอ้ย6
โอ้โห มีปลาฉลามด้วย ปลาเก๋า
9 0
ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะฮะ
ใช่
รู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และความเก่าแก่ของวัดโบสถ์ร้างเลยนะฮะ
ขายปลาอย่างเดียว พรุ่งนี้ถึงจะขายปูม้า
ครับ พรุ่งนี้มีปูม้าด้วย
มันมีหลายราคาแต่ไม่ค่อยเอาราคาแพง
อ๋อ แล้วคุณป้าก็ไปรับมาแล้วก็เอามาขาย
ใช่
ขอสูตรใหม่อีกทีครับ ปลาทอดน้ำปลานี่ทำยังไงนะครับคุณป้า ทำยังไงนะ ใส่อะไรบ้างนะฮะ
น้ำปลาน้ำตาลตีเข้าแล้วก็
น้ำปลาน้ำตาลตีเข้ากัน
ราดปลาไปเลยทอดปลาให้เหลืองราดปลา
น้ำปลา น้ำตาลแล้วก็ทอดเลย
เดี๋ยวก็ต้องไป ทำคลิปถ่ายทอดมาแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อปลาพรุ่งนี้มาซื้อใหม่
โอเค เดี๋ยวไปทำคลิปทอดปลา
พรุ่งนี้ขาย
ใส่ลงไป โอ้โห ฟังเสียง ฟังเสียง สวัสดีครับ ชลบุรีเป็นจังหวัดใหญ่นะครับ แล้วก็หลายคนก็จะรู้จักเมืองพัทยา รู้จักบางแสน รู้จักศรีราชา แต่จริงๆแล้วเมืองบางละมุงเนี่ยเป็นความภูมิใจของคนชลบุรี โดยเฉพาะคนที่เป็นชาวบางละมุงมีความภูมิใจมาก เมืองบางละมุงจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเมืองเก่า เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาที่มีเรือสำเภาจีนหรือเรือที่ค้าขายเดินทางผ่านไปผ่านมาระหว่าง ทางภาคตะวันออกไปที่ภาคกลาง จะแวะมาจอดหลบพายุมรสุมจอดที่จะขนถ่ายสินค้าซื้อแลกเปลี่ยนสิ่งของนะครับซื้อขายอาหารเห็นทางผู้เฒ่าผู้แก่ที่เนี่ยเขาเล่าว่าเรือสามารถที่จะเข้าไปได้ถึงข้างในวัดท่ากระดานเลย ซึ่งอยู่ถัดเข้าไปใน ถนนสุขุมวิทแล้วก็ความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือถ้าเข้ามาที่เนี่ยจะมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินที่วัดบางละมุง ทางชาวบางละมุงเล่าขานกันว่าสมัยที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย แตกทัพมาจากกรุงศรีอยุธยาได้ผ่านมาทางภาคตะวันออกไปที่เมืองจันทบุรีแหละ แล้วก็มาตั้งค่ายนะครับอยู่ที่อำเภอบางละมุง แล้วก็จุดที่ตั้งค่ายก็อยู่ตรงวัดบางละมุง เรามาทำงาน ที่ ท่าเรือ ติดกับชุมชน เราก็ต้องเข้าถึงชุมชน เราก็ต้องเป็นคนในชุมชน ตอนนี้พี่เบนเป็นชาวเชียงใหม่ที่ย้ายมาพักอาศัยเป็นลูกหลานของชาวบางละมุงครับ เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะครับ สำหรับท่านที่จะมาเที่ยวพื้นที่คลองบางละมุงนะฮะมาเที่ยวชุมชนบางละมุง ก็จะสามารถใช้เส้นทางหลวงสุขุมวิทนะครับ ทางไปพัทยาแล้วก็ผ่านท่าเรือแหลมฉบัง แล้วก็ผ่านลอดใต้ทางหลวงหมายเลข 3009 นะครับ หลังจากที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ไปยูเทิร์นคือถ้ามองมาที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเห็นซุ้มของวัดบางละมุงครับแล้วก็มีเซเว่นอยู่ที่ด้านหน้า พอท่านไปยูเทิร์นมาเนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยวเข้าไปเลย เข้ามาก็จะ มีที่พักนะครับนิวพอร์ต ก็เข้ามาข้างในเรื่อยๆที่เห็นเป็นวิหารนะครับ ก็จะเป็นวัดบางละมุงนะครับที่เห็นอยู่ไกลๆ จุดที่เป็นท่าเรือในคลองบางละมุงก็จะอยู่ที่ทำการชุมชนบ้านบางละมุงนะครับ จะมีท่าเรือ ที่ทางกลุ่มชาวประมงที่คลองบางละมุงก็ มีเรือเข้ามาจอดข้างในหลบลมพายุด้วย น้ำนิ่งเลย ทางปากคลองจะอยู่ทางขวา อันนี้น่าจะน้ำขึ้นแล้วก็เริ่มลงแล้วครับ ดูจากทิศทางกระแสน้ำ ก็จะเห็นเรือจอดอยู่เต็มเลย ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาที่ท่าเรือพอดีครับ ก็มาเจอเรือหมึกนะครับ เป็นน้ำขึ้นตอนเช้าเขาออกไปตอนเย็น แล้วก็ เข้ามาตอนเช้าออกไปตอนเย็นประมาณ5 โมงตอนเช้าประมาณสัก7 โมง8 โมงเขาก็มาแล้วก็จะมีคนมารับซื้อ อันนี้เป็นเรือปลาหมึกนะฮะ เมื่อวานคุณป้าก็มา แล้วก็วันนี้คุณป้ามาซื้อหมึกอีก
เนี่ยมาสิ หายเชียวเราอ่ะ มันหมึกเล็กหน่อย
ลองพาพาทิศดังพา
หมึกไข่หมึกไข่ซิก หมึกใหญ่ เดี๋ยว หมึกใหญ่กิโล
อันนึง15 โลอันนึง9 โล
5 โล
ผมเพิ่งมาขึ้นตอนเช้าเนี่ยครับพี่ แล้วไปทีนึง
หมึกไข่ 250
ไปเย็น แล้วก็ออกมาตอนเข้ามาตอนน้ำขึ้น
250เหมือนกันหมดเลย
ผมทำท่าเรือแหลมฉบังอยู่ตรงเนี้ย
19 โล ไอ้19 โลราคาเดียวกันจ้ะ
อันนั้นมัน ไข่มัน15 โล แล้ว ใหญ่9 โล
หมึกเล็กหมึกเท่าเหลือ
อันนี้เรือหมึกใช่ไหมพี่
ครับ
ช่างไว้แล้วเนี่ย กิโล
หมึกเล็กเลย
กิโลมาเลยมาเลยมาทีเดียว
เล็ก
จุดเนี้ยนะครับคลองบางละมุงจากปากคลองมาจะมี2แยกนะครับคือเข้ามา ในคลองหลักปุ๊บเนี่ยพอมาถึงตรงที่เป็นจุดแยกด้านในเนี่ยก็จะมีทางตามด้านขาเข้าเนี่ยก็จะมีจุดแยกเข้าทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะมีจุดแยกเข้าทางด้านขวา นะครับ ก็จะไปตรงท่าเรือประมงที่ชุมชนคลองบางละมุงที่พาไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ในส่วนที่เข้ามาแล้วก็แยกไปทางด้านฝั่งขวาเนี่ยทางด้านขาเข้าเนี่ยนะครับเข้ามาก็จะเจอในส่วนของท่าเรือนะครับที่เขาเอาพวกหอยพวกปลาพวกปูนะครับขึ้น ตอนนี้ก็เป็นสภาพฝั่งซ้ายนะครับ เข้ามาก็จะเลาะไปทาง คลองบางละมุงที่อยู่ฝั่งซ้าย ก็จะมีชุมชนที่อยู่ข้างบนนะครับบริเวณแยกตรงปากคลองบางละมุงเนี่ย เป็นคนดั้งเดิมที่เป็นชาวประมงของพื้นที่บางละมุงเลย เนี่ยชาวบ้านก็จะอยู่ตรงเนี้ยอยู่กับท่าเรือ ผมเข้ามาหลายครั้งแล้วล่ะ เวลาเข้ามาทำงานก็ต้องเข้ามาประชาสัมพันธ์ชุมชนในพื้นที่นี้ด้วย ที่ข้างๆ ท่าเรือเล็กนะฮะของชาวบ้านที่เขาทำประมงกันก็จะมีร้านค้านะฮะมาขาย หอยนะครับที่นี่ก็จะเลี้ยงหอยเยอะมาก อันนี้ของชุมชนหมดเลยหรือเปล่าครับ
ได้ของชุมชนจ้ะ
ของที่ชุมชนนี้หมดเลย
ใช่อ่ะ เรารับของที่นี่
โอ้
เปิดตู้ดูได้พี่มีของหลายอย่าง
เมื่อวานเจอคุณป้าที่ขายเขาบอกด้วยว่าคนบางละมุงกินแต่ของบางละมุงเท่านั้นถึงจะเป็นของดีคุณป้าที่อยู่ตรงวัดโบสถ์นะฮะ
อ๋อใช่ใช่
แกคุณลุง
10เอ้ย6
โอ้โหมีปลาฉลามด้วยปลาเก๋า
9 0
ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะฮะ
ใช่
แล้วก็ถ้าสนิทกับแม่ค้าหน่อยก็ให้เขาทำอะไร
ก็ทำให้ทำให้ทำให้ฟรี
นิดๆหน่อยๆให้ได้ ทำให้ใช่ไหมครับ
แต่ถ้ายังไม่ตายต้องคอยใช้เวลาหน่อยพี่เพราะว่า มันยังไม่ตายถ้าอย่างเงี้ยคือขอเก็บแป๊บเดียว
อ๋อทำให้ด้วยครับที่นี่
ใช่
ก็ถ้าเกิดใครแวะมานะครับที่คลองบางละมุงก็มาอุดหนุน ชุมชนนะครับได้ครับเป็นการพัฒนาชุมชนด้วย นี่ก็จะเป็นวัด ที่ มีอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเห็นว่าตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยแล้วก็อยู่กับทางชุมชนอยู่กับตรงเมืองบางละมุงมานานแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะ ที่นี่ตามที่ทางคุณลุงหลายท่านเล่าให้ฟังก็จะมีวัดโบสถ์ล้างแล้วก็วัดบางละมุง จะเห็นหลังคาเก่าๆ โอ้ นี่ไง เจอแล้ว วัดโบสถ์ร้าง ก็จะเห็นมีชุมชนนะฮะของชาวบ้าน ชาวบางละมุงที่มาตั้ง อยู่ในพื้นที่ แล้วก็มีขาย ปลาด้วย ที่นี่มีอาหารทะเล ให้กินนะฮะในซอยเนี่ยหาซื้อได้ง่ายๆเลย วัดโบสถ์ล้าง เดินเข้ามาที่วัดโบสถ์ล้างนะครับ <coughs> สวัสดีค่ะลูก <laughs> เด็กน่ารักมากเลยมาสวัสดี นี่น่าจะเป็นทางด้านหน้าโบสถ์ รู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และความเก่าแก่ของวัดโบสถ์ล้างเลยนะฮะ ความรู้สึกหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกที่ดีมากเลยก็คือผมเจอเด็กที่นี่ทุกคนเด็กที่นี่ทุกคนพูดเพราะมากแล้วก็ยกมือสวัสดีผมทุกคนเลยแล้วก็สวัสดีครับคุณน้า สวัสดีครับ คุณลุงทุกคนเลยครับทั้งเด็กผู้ชายผู้หญิงแสดงว่าทาง พ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่ที่นี่เขาสอนดีมากเด็กเลยพูดเพราะแล้วก็มีมารยาทขนาดนี้
ภันเต วันทามิสังฆัง สัมพังเมโทสังขะม พัด เม พันเต กราบ
<laughs> น่ารักมากเลยมีเด็กน้อยมาสวดมนต์เห็นน้องบอกว่าสวดมนต์ที่โรงเรียนแล้วทำให้นอนหลับแล้วก็มาบอกต่อกันว่า สวดมนต์แล้วจะนอนหลับ น้องก็เลยชวนกันมาสวดมนต์เพื่อที่จะให้นอนหลับสบาย นี่เป็นในโบสถ์
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้พี่
ล้างนะครับ โบสถ์ล้างวัดบางละมุงนะครับ ที่วัดโบสถ์ล้างครับนี่เป็นภายในนะครับ ก็มีความเก่าแก่มากเข้ามารับรู้ได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ สถาปัตยกรรมนะครับใน ยุคโบราณนะฮะ
พี่เอาไปให้พ่อพี่แม่ดูด้วยแล้วพี่ตอนที่แบบราดน้ำมนต์เราจะถ่ายแล้วพี่เอาไปให้พ่อพี่ดู
ก็เข้ามาก็มีเด็กมาสวดมนต์นะครับน่ารักดีเข้าหาทาง ธรรมะแล้วก็พูดกันเพราะมากเลยเด็กที่วัดบาลละมุงนี่พูด โบสถ์ ที่ชุมชนวัดโบสถ์ล้างนี่พูดกันเพราะทุกคนสวัสดีผมทุกคนเลยยกมือไหว้ทุกคน นี่ครับมาดูที่วัดโบสถ์เก่าแล้วก็เมื่อกี้เจอคุณลุงกับคุณป้านะครับกำลังนั่งขายปลาอยู่เลยก็เลยจะมาอุดหนุนคุณลุงกับคุณป้าหน่อยเดี๋ยวเดินไปคุยกับคุณลุงคุณป้ากัน
ปลาแล้ว
อันนี้ปลาอะไรนะครับลุง เมื่อกี้เจอคุณลุงกับคุณป้าที่ท่าเรือ ปลาอะไรนะครับคุณป้า
ปลาทูลง
ปลาทุลง
ครับ
ปลาทุลงเหรอฮะ ขายถุงละ100เหรอครับ
อันเนี้ยมัน 4 ตัวเดี๋ยว100
4 ตัว100
ข้างในน่ะมันลงร้อยไหลแล้วเนี่ย
อ๋อ
100 กว่าบาท
แล้วอันนี้เอาไปขายที่ไหนฮะ
เดี๋ยวเขาก็เอาไปขายแต่บ้านไหน
ขายตามบ้านก็หมดละ เอาไปทำอะไรอร่อยฮะเอาไปทำอะไรอร่อย
ต้มยำ
ต้มยำ
ปลาตัวนี้ต้องต้มยำ
ต้มยำอย่างเดียว
ต้มยำชูชี
ต้มยำกับชูชี
ราดพริก
ปลาช่อนราดพริก
ทำได้
เดี๋ยวผมขอซื้อถุงหนึ่ง โอนตังได้ไหมครับ
ได้ เฮ้ย
160 100 80ผมเอา100แล้วกันครับ
นี่100ตัวใหญ่ใหญ่มาก
โอ้โห กิน
4 ตัว
กินได้หลายวันเลย2-3 วัน โอเคครับคุณป้าขอเอาถุงหนึ่ง100
ค้าที่เราจะต้องไปรับจากเขา
อ๋อคุณป้าเป็นแม่ค้าไปรับจากที่เรือประมงเมื่อกี้เนาะที่เราเจอกันเนาะ ตาใสเลยอ่ะ
มีปลาหลายอย่างแต่เราต้องไป
มีวิธีเลือกปลาไหมครับดูยังไงว่ามันสดอันนี้มันสดแน่แหละแต่ดูยังไง
ปลาดำ
ตาดำ
เหงือกแดง
เหงือกแดง โอ้ต้องดูตรงนี้นะต้องเหงือกแดง
ไม่ใช่เหงือกดำนะ เหงือกต้องแดงถ้าเหงือกดำใช้ไม่ได้แล้วก็
อ๋อ
มันมีอยู่ปลาสองชนิด
ครับ
คือปลาแช่น้ำยากับไม่แช่น้ำยา
อันนี้ไม่แช่แน่
ไม่แช่
พวกเอาขึ้นจากเรือ
บางมุงไม่มีแช่
เพราะว่าเพิ่ง ปลาจากคลองบางละมุงนี้ไม่มีแช่เลย
ไม่มีไอ้ตามนี้
แต่ทั่วๆไปเนี่ยไม่รู้แต่คนพื้นบ้านเขาจะกินแค่ปลาบางมุง
อ่า โอ้ว่าไงลูก
เขาจะกินแค่ปลาบางมุงเขาไม่กิน
อ๋อแถวเนี้ยกินปลาบางละมุงเลย
เพราะปลาที่นี่เขาไม่แช่น้ำยา มาเลยขายเลย
โอเคครับ
แล้วก็ยังมีปูม้าอีกแต่ไม่ได้ขาย
นี่บ้านคุณป้าอยู่ ตรงวัดโบสถ์ล้างเลย
จะส่งปักเหนือเขาไหน ปลาอย่างนี้หากินยาก
เนี่ยคุณป้าทำให้ด้วยฮะ
เขาชอบเอาไปต่างจังหวัด
เดี๋ยวดูเนื้อมันนะเดี๋ยวดูเนื้อมันนะ อีนิ่มมากเลยอ่ะ
ปลานิ่มดีกว่าปลาแข็งนะ
ครับ นี่เราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วป้าทำให้ละ
ปลาแข็งคือปลาตัดยานะ
ปลาแข็งคือปลาพัทยา
ใช่ปลาแข็งคือปลาตัดยา
ของเราเป็นปลาไม่แข็ง
ตัวเขาจะแข็ง ตัวเขาจะแข็งอยู่ตลอด
อ่า
ลองไปทอดราด
อันนี้ปลาอะไรนะครับขออีกที
ลองไปทอดราดน้ำปลาดู
ขอทอดร้านปลาก็ได้อันนี้ปลาอะไรนะฮะ
เนี่ย ทอดราดน้ำปลาขึ้นชื่อเลย
อันนี้ปลาอะไรนะฮะ
บูลง
กูลง
แล้วมันจะมีชูบ้านอีกชนิดหนึ่ง
ปลากูลงกับปลาชูบ้าน
เดี๋ยวก็หมดแล้วคนพื้นบ้านเขาไว้ใจขายของ
ขายแต่ในซอยใช่ไหมฮะ ว้าว
ตาดำปี๊ เหมือนปูแหละแต่วันนี้ไม่ได้ขายแม่ค้าขายปลาอย่างเดียว พรุ่งนี้ถึงจะขายปูม้า
ครับ พรุ่งนี้มีปูม้าด้วย
มันมีหลายราคาแต่ไม่ค่อยเอาราคาแพง
อ๋อแล้วคุณป้าก็ไปรับมาแล้วก็เอามาขาย
ใช่เอามาต้ม
เอามาต้มก่อน
แล้วก็ ไปขายเทศบาลแหลมฉบังแล้วก็ขายโรงเรียนบ้านนา
แล้วผมมาซื้อปีกก็ได้
ใช่
ว้าวมีปูสดแล้วทีนี้
พรุ่งนี้
ตรงท่าเรือนี้เขาเอาอะไรขึ้นบ้างครับปูกุ้งปลา
ปู ถ้าปูน้ำเช้าขึ้นได้เขาจะขึ้นเลย
ปูน้ำขึ้นตอนเช้า
ใช่แต่ถ้าน้ำขึ้นเย็นก็คือ
อ๋อถ้าน้ำขึ้นเย็นอืม
เข้าเย็น 4 โมง5 โมงแล้วแต่น้ำ
อ๋อแล้วตอนน้ำขึ้นเขาจะเอาเข้า
ใช่แล้วเช้าเช้าก็ตรงนั้นก็จะมีปลาหมึก
ปลาหมึกอ่ะต
กับปลาใช่
รงคลองอ๋อต้องรอเรือเข้าอย่างเดียว
รอเรือเข้าแล้วขึ้นมาอย่างเก่งก็ดองน้ำแข็งคืนนึงถ้าดองน้ำแข็งคืนนึงก็ยังสวย แต่คนหากิน
อืม สดสดเลย
ยากปลาแบบนี้ เขาตายตัวเนี้ย
ขอสูตรใหม่อีกทีครับปลาทอดน้ำปลานี่ทำยังไงนะครับคุณป้า ทำยังไงนะใส่อะไรบ้างนะฮะ
น้ำปลาน้ำตาลตีตีเข้าแล้วก็
น้ำปลาน้ำตาลตีตีเข้ากัน
ราดปลาไปเลยทอดปลาให้เหลืองราดปลา
น้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ทอดเลย
เดี๋ยวก็ต้องไป ทำคลิปถ่ายทอดมาแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อปลา
โอ
มาซื้อใหม่
โอเคเดี๋ยวไปทำคลิปทอดปลา
นี่ขายอีกคนนี้มีปลาอีก
มีปูด้วยนะครับพรุ่งนี้โอเคครับ วันนี้ได้กินของดีแล้ว เดี๋ยวเอากลับไปทำชูชีปลากับต้มยำปลานะครับ นี่ เราก็ต้องไม่ทำให้คุณป้าเขาเสียใจ ตามที่เขาแนะนำมานะครับ วันนี้เราก็จะทำปลากุลงทอดน้ำปลานะครับ โดยเริ่มทำแล้วนะ น้ำปลาก่อน วันนี้กินน้ำปลาสักวันหนึ่ง เยอะขนาดนี้ไหมนะ โอเค จากนั้นก็น้ำตาลตามมิตรผล คนให้เข้ากัน นะฮะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน มันน่าจะเป็น ปลาทอดน้ำปลาที่อร่อย คุณป้าบอกว่าทอดออกมาแล้วจะ อร่อยมาก โฆษณา ของไทยให้เขาหน่อย And if you are fan club of Uncle Roger, I think he's come from Malaysia. He like MSG, so I follow his advice by put MSG with the fish sauce and the sugar. I think that's enough. Okay. Uncle Roger will like this. Wow. เนี่ยเห็นไหมฮะ มันเริ่มข้นละ ใส่ผงชูรสตามคำแนะนำของ Uncle Roger ไปนิดนึงนะฮะ คิดว่าก็จะทำให้รสชาติของอาหารดีขึ้น โอเค เดี๋ยวเราก็ตั้งเตา แล้วก็ หมักปลาไว้ก่อนสักนิดนึง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมปลา ปลาสดๆเลยนะฮะ แล้วก็จะหั่นปลานะครับสัก นิดนึงเพื่อให้มันเข้าไปในเนื้อของ ปลานะฮะ <laughs> หั่นถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาอร่อย โอเค นะครับ ก็ ตัวเดียว ก่อนละกัน ลองดู ก็ เอาจานนะครับมาวางแล้วก็ ปลาใส่ลงไป ทีนี้ เมื่อเราได้ซอสมาแล้วโอ้โห เราก็ลอง ราดให้มันหมักไปที่ตัวปลาให้มันฉ่ำเลย ฉ่ำแบบนี้ ฉ่ำแบบนี้สวยงาม ใส่ไปให้หมดนะครับ เดี๋ยวก็หมักตั้งทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีเดี๋ยวพี่เบนตั้งเตาก็จะมาทอดปลาพอดี คือว่าตอนนี้ หน้าตาไม่สำคัญแล้วล่ะแต่ว่าเอาให้มัน เข้ากันดีกว่า เราก็ทำให้มันเข้ากัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราตั้งทิ้งไว้5นาทีแล้วก็มาทอดปลากัน สุดท้ายพี่เบนก็ตัดสินใจว่าเปลี่ยนให้จากปลากุลงเป็นปลาทูดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับก็คือทำ2ตัวแล้วก็ทอด2ตัวเลยเดี๋ยวหมักทิ้งไว้สัก5นาทีแล้วก็ค่อย มาทอดโอ้ดูน่ากินมากเลยครับตัวใหญ่กับตัวขนาดกลาง อ้วนเชียว ในส่วนปลาอีก2ตัวนะครับปลา กุลงที่เหลืออีก2ตัวพี่เบนก็เก็บไว้ ใช้ในการทำต้มยำปลา เดี๋ยวถ้าทำต้มยำปลา ได้ออกมารสชาติอร่อยเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอกให้รู้นะครับเห็นไหมฮะเนื้อสดมากเลยแล้วก็ตอนนี้เราก็เตรียมนะครับ ในการเอาน้ำมันพืชทับทิมนะฮะใส่ลงไปนะครับในกระทะ เดี๋ยวก็จะทอดนะครับอันเนี้ยเกือบร้อนละเดี๋ยวจะสามารถเอาปลาใส่ได้ก็จะทอดปลา โอเคตอนนี้ก็ กระทะร้อนแล้วนะครับได้เวลาที่จะเอา ปลากุลง ที่แช่น้ำปลาไว้นะครับประมาณ15นาทีใส่ลงไป ใน กระทะ ไอ้ยา เอา ชุบอีกรอบ ชุบอีกรอบนะครับ แล้วก็ ใส่ลงไป โอ้โหฟังเสียงฟังเสียง ชุบอีกรอบ ชุบอีกรอบ แล้วก็ใส่ลงไป ว้าว ดูน่ากินมาก โอ้กลิ่นหอมเลยครับ พอไปหน่อยนะ จะได้สุกเร็วๆ กลับ2ครั้งก็พอแล้วมั้ง โอเค โอเค น่ากินเลย นี่ เห็นไหมฮะ น้ำมันกระเด็นน้ำมันกระเด็น หลังจากที่ทอดได้ประมาณสัก10นาทีนะครับพี่เบนก็เทน้ำมันออกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสูตรของพี่เบนเองพี่เบนก็จะใส่น้ำปลา กับ น้ำตาลนะฮะที่เราหมักไว้เพื่อให้น้ำมัน เจ้มจนให้มันเจ้มจนนะครับเราจะได้พี่เบนชอบ ไอ้ในส่วนของน้ำปลาหวานอะ ที่มันเหนียวเหนียวข้นๆ นะมันก็จะได้ข้นเข้าเนื้อตามที่เราต้องการ เห็นไหม น้ำมันจะเหนียวเหนียวละ พลิกไว้สักพักนะฮะแล้วก็เอาขึ้นได้ กลิ่นหอมเลยครับ น่ากิน เราก็จะได้ปลาทอดน้ำปลานะครับที่มี น้ำที่มัน ข้นมาก เห็นไหมฮะ โอ้โห เคี่ยวอีกสักพักหนึ่งอร่อยแล้วล่ะ เราก็ตักใส่จานนะครับที่เราเตรียมไว้ เป็นยังไงบ้าง หอมมาก หอมกลิ่นน้ำปลากับหอมกลิ่นน้ำตาล นี่นะครับน้ำตาลเหนียวๆก็ราด ยอมอ้วนสักวันหนึ่ง นี่ฮะ จากชุมชน ยังไงครับน่ากินไหม ปลากุลง ทอดน้ำปลา วันนี้นะครับจากปลาที่พี่เบนทอดนะครับปลากุลงนะครับเดี๋ยวพี่เบนจะลองชิมดูว่าปลากุลงเนี่ย รสชาติ ปลากุลงทอดน้ำปลารสชาติเป็นยังไง อร่อยแน่นอนเดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับ นี่นะฮะ ลองดู เนื้อของปลา เนื้ออร่อยมาก เห็นไหมฮะ น่ากินมากเลย ดูพี่เบนไปแล้วก็กินไปนะฮะ 2 ตัว 50 บาทตัวละ25 บาทอร่อยมาก สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย คลิปหน้านะครับจะพาไปเดินทางทางน้ำเลยก็คือ จองเรือไปละวันเสาร์หน้าเดี๋ยวทางพี่ชาวประมงที่เขา อยู่เติบโตมาที่นี่เลยอยู่ที่นี่เลยเนี่ยเขาจะพาไปวิ่งจากปากคลองนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาด้านในไปจนถึงถนนสุขุมวิทแล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะพาไปจนถึงวัดท่ากระดานเลยนะครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้านะครับ
1 2 3 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ